ย้อนคลิปวันแรก น้องหนูมออิงมาสมัครเป็นนักร้อง เพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งสำหรับสาวน้อยอุงออิง เพชรบ้านแพง หรืออุงออิง รัตนาพรอุทุม นางเอกสาวหมอลำน้องใหม่จากคณะหมอลำขวัญใจแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยวัย 16 ปีที่หอบความฝันในการเป็นศิลปินหมอลำมาออดิชั่น หลังเวทีหอมอและด้วยเสียงร้องที่มีพลังทำให้สามารถเอาชนะใจหัวหน้าวงอย่าง โจ โยมนิน และได้รับเข้ามาเป็นลูกวงสาวน้อย เพชรบ้านแพง จนกลายเป็นที่รักของเพื่อนร่วมวงและพ่อยกแม่ยกกันอย่างล้นหลาม อุงออิง สาวหมอลำวัย 16 ปีที่เข้ามาออดิชั่นเข้าคณะหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ของ โจ โยมนิน นามวงศา หัวหน้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อวันที่เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 115 พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมามีการเผยแพร่คลิปตอนที่คุณแม่ของน้องหนูนออิง พาลูกสาวเดินเข้ามาบริเวณหลังเวทีหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อขอ โจ โยมนิน ออดิชั่น ก่อนที่จะโชว์ร้องเพลงบนเวทีสดๆ ครั้งแรก แม่บอกกับบอสโจว่า น้องหนูมออิง อยากเข้ามาเป็นนักร้องประจำของวง ระหว่างนั้นเป็นช่วงรอทำการแสดงพอดี และยังไม่ถึงเวลาแสดงโชว์ หนุ่มโจ โยมนิน เลยให้น้องหนูมออิงขึ้นเวทีซะเลย พร้อมกันนี้ยังมอบโอกาสแรกด้วยการให้ ขึ้นร้องเพลงในทันใด น้องหนุ่มมออิงเลือกร้องเพลงห้อไม้หันอากาศกลาที่ผาแต้ม เป็นเพลงเปิดตัวในวันนั้น และวันนี้เพลงนี้ เสียงนี้ทำให้หลายคนในวันนั้นตะลึงไปในทันที เพราะแก้วเสียง น้ำเสียง ลีลาลูกเอื้อนของสาวน้อยวัย 16 ปีมันเกินวัยและ มีจุดเด่นที่เขาคุณลักษณะที่ดีของหมอลำจริงๆ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ตอนนี้ได้กลายเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่ถูกจับตามมองอย่างมากถึงมากที่สุดขึ้นร้องเพลงออดิชั่นครั้งแรก น้องหนุ่มหมออิงได้รับการต้อนรับจากแฟนๆทันทีด้วยพวงมาลัยพวงแรก ผลงานบนเวที ในงานปิดวิกที่หมอชิต2ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนวันที่ 26 เดือนมกราคมที่ผ่านมา คือคำตอบชั้นดีว่านักร้องตัวน้อยๆคนนี้ ได้รับการตอบรับดีขนาดไหนจากแฟนเพลง รางวัลน้ำใจหน้าเวที การขอจับมือ การขอเซลฟี่ พร้อมกับร่วมร้องเพลงไปกับเธอ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ กับการเป็นที่ยอมรับของนักร้องหน้า ใหม่บนวัยเพียงแค่ 16 ปี หลังจากที่คลิปออดิชั่นของตุงมออิง เพชรบ้านแพง ถูกปล่อยไปได้ไม่นาน ก็มีเหล่าบรรดาแฟนเพลงต่างพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ดังกล่าว เพื่อร่วมอวยความสามารถของหมอลำสาวกันล้นหลาม ยอดผู้ชมบน Facebook 1 วัน ตาไปกว่า 800,000 วิว เรียกว่าเฉียดล้านกันเลยทีเดียว